จุดบางระจันนำสัตว์เลื้อยคลาน คืนสู่สภาพคลองแม่น้ำน้อยเหตุการณ์ปกติผู้คนแตกตื่นเล็กน้อย
เฮ้ยมันแคบโดนมันออกจ้า จิกจิกให้จิกมันจิกอยู่จิกให้จิกดิ
โอ้โหพี่ ไม่คิดชีวิตเลย
ไม่ยอม
ระวังมันสะบัดนะ
สะบัดหางนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัย จุดบางระจันกำลังจับตัวเงินตัวทองใกล้เคียง ธนาคารกสิกรไทยสาขาชันสูตรนะครับตัวใหญ่มาก อยู่ใต้ท้องรถเก๋งนะครับเจ้าที่กำลังพยายาม นำนำตัวออกมาให้ได้นะตอนนี้ได้ออกมาแล้วนะครับ ครับ ความพยายามนะครับ นี่ครับตอนนี้ออกมาแล้วครับ
ขาเกี่ยวทำอย่างเงี้ยนอนในท้องมาดิ ยกยกยกเอาเอาเอาต่อดิเอาต่อดิ ยกไปเลยต่อดิต่อเลยต่อเลย ต่อเลย
ห้าตัวกลางก็เหมือนกันเนี่ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยจุดบางระจัน นำเจ้าตัวเงินตัวทองคาดว่าจะอายุกี่ปีเนี่ย
สิบกว่า กว่าปีครับ
สิบกว่าปีแล้วนะอายุมากแล้วเนาะ กู้ภัยจุดบางระจันทำหน้าที่ นำคืนสู่สภาพเดิมคือลำคลองแม่น้ำน้อยนะครับ
ไปไปถ่ายหน่อยดิ
รู้สึกว่าจะจะหมดแรงนะครับ
หมดเลย
หมดแรงนะครับ
สิงดิครับ ลูก ลากลงน้ำเลย กัดบับมึง ตัดใช้ไม่ได้เลย
ปล่อยหน่อยน้อยก็ได้
ไปไหนด้วยลงแล้ว
ไปจุดบางระจัน นำสัตว์เลื้อยคลาน คืนสู่สภาพคลองแม่น้ำน้อยเหตุการณ์ปกติผู้คนแตกตื่นเล็กน้อย